สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดเลยในการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอะคือการปิดหนังสือแล้วไปเปิดหาความหมาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะพอก็จะมาแนะนำขั้นตอนการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษที่พอใช้นะ ซึ่งวิธีนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งการสอบ reading แล้วก็เป็นสกิลติดตัวตลอดชีวิตได้เลยสำหรับเทคนิคการทำข้อสอบ reading เนี่ยก็สามารถไปดูได้ในคลิป CU t e p ได้เลยนะ ส่วนใครที่อยากฝึกอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอย่างยั่งยืนเนี่ย ก็ไปฟังกันต่อได้เลย พอจะแบ่งการอ่านออกเป็นเลเวล ถ้าใครคิดว่าเลเวลแรกๆเนี่ยง่ายเกินไป ก็สามารถข้ามไปตอนหลังๆได้เลย เชื่อว่าปัญหาหลักๆของการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษที่ทุกคนเคยเจอเนี่ย ต้องหนีไม่พ้นเรื่องของคำศัพท์แน่นอน บางทีพอเราไม่รู้ความหมาย ก็ต้องเปิดดิกบ่อยๆทำให้กว่าจะอ่านแต่ละหน้าเสียเวลามากๆ ช่วงเริ่มพอแนะนำให้อ่านชุดหนังสือภาษาอังกฤษของ SE-ED Book พวกนี้เลย คืออันเนี้ยเขาก็จะเอามาจากหนังสืออ่านนอกเวลาของเด็กฝรั่ง โดยที่จะเอาวรรณกรรมคลาสสิกมาย่อเป็นเวอร์ชันสั้นๆ โดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายขึ้น ที่พอแนะนำของ SE-ED เนี่ย ก็เพราะว่าเนื้อเรื่องข้างในอ่ะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แต่ว่าเขาก็จะมีคำแปลของคำศัพท์ที่คิดว่ายากไว้ให้เราในทุกๆหน้าเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะสะดวกมากๆสำหรับคนที่คลังคำศัพท์น้อย จะได้ไม่ต้องปิดหนังสือไปเปิดดิกบ่อยๆ และเขาก็ยังแปลประโยคยากๆ หรือว่าสำนวนภาษาอังกฤษให้เราด้วยนะ ขยับความยากขึ้นมาหน่อย ระดับเนี้ยก็จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษล้วนแล้ว ซึ่งเล่มที่พอชอบมากเลยอ่ะก็คือพวกหนังสืออ่านนอกเวลาของออกซฟอร์ด ถ้าใครไปที่ร้านอ่านหนังสือพวก Kinokuniya หรือว่า Asia Books ก็อาจจะเจอของสำนักพิมพ์อื่นๆด้วย เช่น Macmillan หรือว่า Penguin แต่ที่พอชอบของ Oxford สุดเลย เพราะว่ามันเป็นกระดาษถนอมสายตา แล้วก็รู้สึกว่ามันคลาสสิกมากๆ จริงๆอ่ะพวกหนังสืออ่านนอกเวลาของ Oxford และก็ SE-ED อ่ะเขาก็จะมีแบ่งระดับย่อยๆลงไปอีกนะ จะขอพูดหลักๆเป็นของ Oxford ละกัน ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น 7 stage ซึ่งก็จะเริ่มจาก starter stage 1 2 3 ถึง 6 เลย โดยแต่ละระดับเนี่ยก็จะแบ่งตามความซับซ้อนของ tense แล้วก็ grammar แล้วก็ตามระดับความยากของคำศัพท์ด้วย อย่างระดับแรกสุดเลยก็จะมีแค่ present tense แล้วก็จะมีคำศัพท์หลักๆ 250 คำ ส่วนในระดับที่ยากขึ้นเนี่ย ก็จะมีมาหมดเลยทั้ง perfect tense condition passive หรือว่าพวก clause ต่างๆ คำศัพท์เนี่ยก็จะมีถึง 2,500 คำเลยสำหรับคนที่อยากเริ่มอ่านเนี่ย พอแนะนำให้ลองอ่านจาก stage 3ดูก่อน เพราะว่ามันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป ถ้าอ่านจบแล้วเรารู้สึกว่าอ่านคล่องไม่มีติดขัดเลย ก็ให้อ่าน stage 4หรือว่าจะข้ามไป stage 5เลยก็ได้ ส่วนสำหรับของ SE-ED อะก็เริ่มอ่านที่ stage 5เลยก็ได้ เพราะว่าจะมีคำศัพท์ภาษาไทยคอยไกด์เราไว้อยู่แล้ว อันเนี้ยใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษอะต้องมาให้ถึงระดับนี้เลย นั่นก็คือการอ่านนิยายภาษาอังกฤษประเภท young adult นั่นเอง สำหรับใครที่เริ่มแรกๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือว่าท้อได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็จะมีแต่ตัวหนังสือเต็มไปหมดเลย ซึ่งพอก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนด้วย อย่างแรกเลยคือการเลือกหนังสือ พอแนะนำว่าให้เลือกเรื่องที่เราพอจะรู้เนื้อเรื่องคร่าวๆอยู่แล้ว หรือถูกเอาไปสร้างเป็นหนัง เพราะว่าจะช่วยให้เราอ่านเข้าใจมากขึ้น ไม่มึนจนล้มเลิกไปซะก่อน อีกเทคนิคหนึ่งคือเรื่องคำศัพท์ คือสิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดเลยในการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอะคือการปิดหนังสือแล้วไปเปิดหาความหมาย เพราะว่ามันก็จะมีคำศัพท์แปลกๆโผล่มาตลอดทั้งเล่มเลยอะซึ่งถ้าเราอะเปิดหาทุกคำก็คงจะขี้เกียจอ่านกันพอดีคำแนะนำของพอก็คือให้อ่านทั้งเล่มไปก่อนคำไหนที่เราไม่รู้อะก็ให้ข้ามไป เพราะว่าคำศัพท์ที่มันแปลกๆ หรือว่าเราไม่ค่อยคุ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคำขยายหรือว่าคำกริยาที่เราพอจะเดาได้ อย่างเช่น I clasp my hands together อันเนี้ยต่อให้เราไม่รู้ความหมายของคำว่า clasp แต่ว่าจากบริบทเนี่ยเราก็อาจจะพอเดาได้ว่าเขาอะกำลังเอามือประสานกันอยู่ แต่อีกกรณีหนึ่งที่พอแนะนำให้เปิดหาความหมายอะนั่นก็คือเมื่อเราเจอคำศัพท์คำนั้นบ่อยมากๆ หรือว่าคำศัพท์คำนั้นเป็น keyword สำคัญ อันนี้ก็ควรจะเปิดหาความหมายได้เลย สามขั้นตอนที่พอได้แนะนำไปอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่พอทำจริงๆ ตอนอยู่โรงเรียนประจำ ซึ่งเขาอ่ะก็คือห้ามพกเครื่องมือสื่อสารไป เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีที่ modern ขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราพกหนังสือไปอ่ะมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเนาะ คือมันเริ่มจากตอนที่เว็บตูนเข้ามาใหม่ๆอ่ะ แล้วพออ่ะโหลดมาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ คือตอนนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่ามันมีภาษาไทยด้วย แต่ตอนนั้นน่ะพอก็เลยอ่านการ์ตูนหรือว่ามังงะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ข้อดีก็คือบทพูดพวกนี้มันสามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไปเจอพวกการ์ตูนย้อนยุค หรือว่าอยู่ในวังอ่ะคำศัพท์เขาก็จะหรูขึ้น ซึ่งเราอ่ะก็สามารถจดจำคำศัพท์พวกนี้เอาไปใช้ในการเขียน essay ของเราได้นะ เดี๋ยวนี้เวลาค้นหาอะไร พอก็จะหาเป็นภาษาอังกฤษตลอดเลย แบบข่าวหรือว่าเรื่องที่เราอยากรู้ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องการอ่านภาษาอังกฤษได้เยอะมาก ข้อดีของการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ย นอกจากจะทำให้เราอ่านไวขึ้นแล้ว ยังช่วยในเรื่องของคำศัพท์ การตีความ แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรม และก็ประวัติศาสตร์ จากเรื่องเล่าด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พอด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ